มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ทัน มึงอยู่กับไอ้เดฟอะ
ใคร
ไอ้ทัน
ท่านไหน
ธนาพงษ์อะ
ที่กูหิวข้าวเลยเนี่ย
เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งอะ
กลิ่นพริก
อยากขึ้นจมูกเลย
ร้อนนะ
ไส้กรอกเขาจะมีความ ร้อน หนังที่กรอบ เนื้อเหนียว
ที่เขาอยู่ตรงนี้
เบาๆไป
ถือว่าอร่อย
เชียร์รุ่นพี่เขายังอยู่อยู่ เดี๋ยวให้ออกกล้องหนึ่งวันเลย
เดียวที่เผื่อได้10 16 14แล้ว12 ล้าน เขาแจกเลยไม่ได้
มึงบ่นอะไรนะ มึงบ่นอะไร
ไปหาเดินได้ไหน
ฮะอ่ะกล่องอะไรอะ
ไม่มีอะไรส่ง
ไอ้ก่อน
เออไปทางอื่นดีกว่าไหม
ทำไมวะ
มึงคนพามาจากนี้ ก็แล้วแต่ก็ไม่ว่าอะไร ขาวปะ อะไรนะ รอด้วย สาบานได้ไหมว่ามองย่าโมอะ
เมื่อกี้
<laughs>
เราผ่านอันตรายมา
ไปอะไรแปลก
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้
ป่า
เมื่อกี้เราผ่านจุดอันตรายมาแล้ว เราจะพาไป
พูดแต่พูดใกล้ๆก็ได้แกว่งมันไม่เข้าหรอก
เราจะพาไป ไปเรื่อย
บรรยากาศดี บรรยากาศเงี้ยชอบมีเขี้ยผมอะ
ห้ามลงเล่นน้ำอันตราย
ทีมเลย ทีมที่แม่งนี้
น้ำมันเหม็น
ให้กูดูอะไรให้กูถ่ายอะไร
แม่เขาเก็บขยะกันอ่ะ ช่วยเขาเก็บเลย
เป็นรอดอเปล่าเป็นรอดอก็ไปช่วยเขาเก็บ
จะกินมีดสิว
มีเปิด
ไม่ได้ปะ ใครเลี้ยงไอเดีย
มีตังค์เหรอ
เลี้ยงคนวาเลี้ยงไม่เป็นไรก่อนเดี๋ยวเพื่อน ไม่มีตังค์เหมือนกัน
อ้าว จะเดินวนตรงนี้จริงๆเหรอ
ไม่จะไปไหน
ตามฟิว มืดไหนนอนนั่น
นอนบ้านเยอะบ้านดีกว่า
ก็ถ้ามืดบ้านก็นอนบ้านถ้าไม่มืดบ้านก็นอนไม่นอนบ้าน ไม่มีคนอยู่แถวนี้อีกเหรอ
ตีไหมล่ะ เปิดเลยไหม
แต่คนเยอะกว่าเปล่า คนเขาเหมือนเยอะกว่า
กลัวไหม
กลัวปะ
กลัวไหม
มึงเปิดกูตามกูถ่ายคลิปให้
แก้วนะ นี่นะ ชาเขียว
ชาเขียวบ้านมึงเป็นงั้นน่ะ
หัวเขียว
ขี้เกียจถือกล้องวะ
ใส่เป๋าไว้
ไม่มีเบ๊คอยถือกล้องให้แล้วเว้ย ไม่มีคนถือกล้องให้
ปกติมันก็ถือเองไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย เชื่อไหม
ดูแปลกว่ะ
<laughs> คืออะไร
ลูกหาใคร
พ่อครับพ่อพ่อพ่อ
ชื่อ เดฟ ดูสวยเลย
ไปยาว
ไม่ยาวแต่แกรับสำหรับ
ๆเอ้า
กูบอกแกละ
มึงตื่นหรือไม่ตื่นหรือไม่ตื่น
ไม่ตื่น
อ๋อเพิ่งตื่นนานไหม
ไม่รู้
ทุกคนเลย
แถวนี้แหละมาแกตรงนี้
งั้นไป ทางนู้นไหม
ต่อยกันไหม
ก็มันเดินไม่เรียกอะ
ไปข้างน้ำ
เข้าน้ำอีกแล้วเลย เข้าไปทำอะไร
เรากลับมาที่เดิม
จะเหลืออะไรรอบกว่าแล้วเนี่ย เนี่ยมุมนี้เลยใช่เลยเนี่ย ฮะจุดเริ่มต้นไง คุยอะไร คุยอะไรอะ คุยอะไรอะคุยอะไรอะ
มีอะไรนะเมื่อกี้นะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
ไม่ต้องเซาซีเดี๋ยวพ่อกูก็มา
แต่ว่ากูรอนะ
เดี๋ยวพ่อกูก็มา
เปลี่ยนที่บอกให้เปลี่ยนที่
ไม่แถวรถ
เออเดี๋ยวค่อยมาไอ้ชิวไอ้ชินี่บิ้งชิ่งกลับบ้านไอ้คินมึงอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้อง ไอ้คินมึงก็กลับดีๆป่ะบ๊อบกูเหลือกูคนเดียวถ้างั้นอ่ะ จบ
รถไงรถหาย
แล้วเมื่อไหร่เราจะออกจากรถคนอื่น อันนั้นพ่อมึงปะ
ไม่ใช่ ลงหน้าร้านพอไม่ได้อะ อ๋อเดี๋ยวไปแพ้เสียงเลย
เว้ย
ไปหน้าร้านพอไป หน้าตรง
เหี้ยร้านทอง อุ้ยคนหมดเลยนะ
นะ นั่นพอตรงไหน
กูกลับก่อน พ่อลืมไม่โทรถาม
กูพ่อไปส่งกีตาร์
ลืมเมื่อแหละ
ไม่แต่แกเมื่อกี้แกรับช้า แกไปส่งกีตาร์
ที่มันจบง่ายไปว่ะไปกินทำอะไรแปลกๆดิ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
กูเหรอ หมายถึงอะไร ไม่ใช่หยิบมือถือกูวิ่งนะไอ้
ไป ไปที่ไหน
ร้านทอง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
มึงแหวกเข้าไหม ก็จบกันเพียงเท่านี้
ครับ
เป็นคลิปที่แบบโง่มากโง่ที่เคยถ่ายมาเปิดคลิปมันยังไม่มีเลย มายังพ่อมาแล้ว เดฟก็โดนพ่อทิ้งเป็นตามระเบียบ มาละมาละ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย